อาจารย์ศรินทิพย์ครับที่อาจารย์พาผมมาในวัดมาที่วัดโสมนัสราชวรวิหารนี้ วัดนี้มีจุดเด่นอย่างไรครับอาจารย์
ภารกิจหลักของวัดเนี่ยจะมีอยู่ 6 ประการ คือการ จัดการศึกษา จัดการศาสนศึกษา
ครับ
การเผยแผ่ศาสนธรรม การปกครอง การศึกษาสงเคราะห์ สาธารณสงเคราะห์ สาธารณูปการ ใน 6 บทบาทนี้นะคะ วัดโสมนัสราชวรวิหารเนี่ยมีความโดดเด่น ในบทบาทด้านการเผยแผ่ศาสนธรรมค่ะ
ครับครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ อบรมกรรมฐานใช่ไหมครับอ๋อแล้วผมก็อยู่กับท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
การอบรมกรรมฐานค่ะ
พระอาจารย์ครับทำไมวัดโสมนัสจึงมีชื่อเสียงเรื่องของการอบรมกรรมฐานครับ
วัดนี้เดิมจริงๆก็เป็นวัดระบบกรรมฐาน เพราะตั้งแต่เริ่มสร้างมาแล้ว วัดนี้ เป็นวัดหลวงชั้นโทพระบาทสมเด็จพระ
จอม
จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนา เมื่อปีพ.ศ. 2396 วางศิลาฤกษ์
อืม ครับ
นะก็พอสร้างเสร็จ 2399 ก็ได้นิมนต์พระกรรมฐานจากวัดสมรายวัดราชาธิวาสสมัยโน้น
อืม
40 รูป
ครับ
มาอยู่จำพรรษา แล้วก็ผู้ที่เป็นพระเถระคือท่านคุณอริยมุนีทัพเปรียญ9ประโยคนักกรรมฐานที่มีชื่อเสียงมาก ในยุคแรกที่ท่านมาเป็นเจ้าวาดปีพ.ศ. 2399 ก็ท่านสอนกรรมฐานด้วยเรียนปริยัติธรรมด้วยเพราะท่านเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ และวันที่อาตมาบวชเป็นสามเณรปี 2496 พระกรรมฐานลูกสุดท้ายมรณภาพ
อืม
เป็นเจ้าคุณ
ครับ
ปกติท่านจะออกธุดงค์ไปพอถึงใกล้ วันวิสาขะท่านจะกลับมาเทศ
อืม
นั่นลูกสุดท้าย แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็วัดนี้ก็ยังสอนกรรมฐานอยู่เรื่อยมา เพราะว่าทุกๆวันพระนี่จะมีการสอนกรรมฐาน เพราะวัดนี้เนี่ยเฉพาะวันพระนี่มีการแสดงธรรม3ธรรมาสน์ทุกวันประมาณเกือบ150 ปีมาแล้วตั้งแต่สร้างวัดมา 2399 นะ
ครับ
คือช่วงเช้าช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายพอถึงช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปช่วงนี้จะอบรมกรรมฐานแล้ว
อืม
จนถึงฟังเทศน์3 โมงก็สืบเนื่องกันเรื่อยมา ทีนี้ก็เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันนี้ระบบกรรมฐานนี้มีการสอน ให้ข้าวไวขึ้นเป็นคอร์สมันไวขึ้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ อาตมาก็เห็นว่า ระบบกรรมฐานในยุคปัจจุบันนี้ควรจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
หลังจากอาตมากลับจบปริญญาโทจากอินเดียปี 2014 มาแล้วจึงเข้าเสนอต่อสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน ให้พาพระนักศึกษาไปฝึกในป่า ตั้งแต่ปี 2017 ก็ได้วัดเขาสุกิมเป็นหลัก นับตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันเนี่ยอาตมาพาพระนักศึกษาไปฝึกติดต่อกันแล้ว 30 ปีในปีนี้
อื
นะแต่นี้เห็นว่านี่เราฝึกพระสงฆ์ก็ควรจะฝึกฆราวาสบ้างเพราะในฆราวาสในต่างประเทศนี่ทำทั่วไปหมดนะแต่ในพระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนี่เรียนแบบสายอาจารย์มั่นไปเรื่อยๆก็ไม่มีการจัดหลักสูตรอาตมาเห็นว่า
อืม
เราควรจะจัดหลักสูตรขึ้นมาโดยพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยไปขอเปิดที่วัดบวรก่อน
ครับ
เป็นหลักสูตรมาเช้ากลับเย็น
อ๋อ
เป็นหลักสูตรมาเช้ากลับเย็นเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าหลักสูตรแรกก็ว่าได้
อืม
เปิดตั้งแต่ปี 2525 นะที่เปิดที่วัดบวรประมาณสัก9รุ่นอาตมาก็เห็นว่าที่วัดโสมนี่พอจะเปิดได้นะเพราะว่าวัดเงียบสงบ
ครับ
ขออนุญาตเจ้าคุณสมเด็จอุปัชฌาย์ท่านก็ดีใจว่ามาเปิดที่วัดเราเป็นวัดกรรมฐานมาเดิม ก็เปิดตั้งแต่ปี 2530 เป็นต้นมานะเปิดเรื่อยมานะเปิดอบรม7 วันนะมาเช้ากลับเย็นนะ
โอ้
คือหลักสูตรนี้ถ้าไปฝึกต่างจังหวัดนี่ฝึกทั้งกลางคืนด้วยประมาณวันละ10
ครับ
ถึง 12 ชั่วโมงแต่ถ้าฝึกที่นี้ประมาณวันหนึ่งประมาณ7 ชั่วโมงเท่านั้นตอนช่วงเช้า
ทำไมพระอาจารย์จึงเลือกการอบรมโดยที่ไปเช้าเย็นกลับ7
ช่วงเย็น
วันเนี่ยครับ
อ๋อคือเนื่องจากว่า ข้าราชการหรือชาวบ้านบางคนทิ้งบ้านไม่ได้
อืม
ทิ้งลูกไม่ได้ต้องเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่ห่วงลูกแล้วถ้าเป็นอย่างนี้คนเหล่านี้จะอาภัพในพระศาสนาไปเลยทั้งที่มีใจศรัทธาอยู่ก็คิดว่าเมื่อเขาไปรับราชการได้ก็มาได้สิ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็เลยก็เปิดอบรมนี้ไปเรื่อยมาเปิดมาแล้วทั้งหมดนะหลักสูตรชั้นต้นหลักสูตร7 วันนะ
ครับ
ถ้าเปิดในกรุงเทพประเภทนี้นะ จะเปิดมาเช้ากลับเย็นเป็นไว้แต่บางแห่งฝึกกลางคืนด้วย เปิดมาแล้วทั้งหมด146 รุ่น
อืม
ผู้ผ่านการฝึกมาแล้วประมาณ 20,000 นะ
ครับ
แล้วก็ มันก็สะดวกอะ แต่ก่อนเราก็ไม่ได้เลี้ยงอาหารเดี๋ยวนี้เราเลี้ยงอาหารตอนมื้อเพลมื้อกลางวันให้ด้วย
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าออกไปกินข้างนอกเดี๋ยวมันรั่ว
<laughs>
มันรั่ว
ครับ
แต่ว่าการฝึกอบรมกรรมฐานแบบนี้นะเราไม่ได้หวังผลว่าเพื่อให้ผู้นั้นทิ้งบ้านเช่า บ้านช่องมาออกบวชหรือ มาประพฤติพรหมจรรย์อะไรนะต้องการให้เอาธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันจึงตั้งกฎไว้ว่าการพัฒนาจิตเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตและประสิทธิภาพในการทำงานให้สูงขึ้น
อาจารย์ประกรณ์มีข้อสังเกตอย่างไรครับกับการปรับหลักสูตรของท่านเจ้าคุณอาจารย์เนี่ยครับ
การจัดหลักสูตรนี้จะมีความสอดคล้องกลมกลืนแล้วก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการที่ให้ฆราวาสที่ยังทำงานอยู่เนี่ยเข้ามาเรียนนะครับ
ครับ อืม
นะ
ครับ
อย่างถ้าดูภายในวันเดียวเนี่ย นะมันจะมีคล้ายๆการ warm up ก่อนด้วยการสวดมนต์แล้วก็
<chuckles>
การฟังธรรมนะก่อนที่จะลงมือปฏิบัติสมาธิและเดินจงกรมซึ่ง
อืม อ๋อ
คือไม่ได้เข้าไปปฏิบัติสมาธิหรือเดินจงกรมเลยนะอันนี้นับว่าเป็นอุบายอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
มีการกราบไหว้นะให้กราบไหว้ถูกต้องวัฒนธรรมไทยต้องรักษาไว้หมดทุกอย่างก่อน
และ
ครับอาจารย์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับผมสงสัยเหลือเกินว่าเวลาอบรมกรรมฐานเนี่ยขั้นแรกจะต้องมีการสวดมนต์กันก่อนการสวดมนต์นี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับอาจารย์
การสวดมนต์พุทธศาสนาสำคัญแน่เพราะว่า มีประโยชน์ถึง3อย่างชัดๆ1เพื่อจำคำสอนพระเจ้าก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว2เป็นปริตป้องกันต่างๆเพราะบทสวดมนต์สวดแล้วมันทำให้ ป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆที่เราเวลาสวดปริตเนี่ยบอกว่าป้องกันทุกข์ป้องกันโศกป้องกันโรคป้องกันภัยเนี่ย สวดมนต์ทำได้เพราะ
ครับ
บทภาวนาเนี่ยมันทำให้โรคภัยไข้เจ็บลดลงทำให้ภัยต่างๆลดลงสุขภาพดีขึ้น
อืม
นะเรียนหนังสือได้ผลดีขึ้นไม่จำเป็นในพุทธศาสนาอย่างเดียวจากการค้นคว้าในของศาสนาคริสต์ในบอสตันนะ
ครับ
เมื่อ3 ปีที่แล้วประกาศว่า นักเรียนแพทย์ที่เข้าสวดมนต์ประมาณสัก50 คนเรียนหนังสือได้ผลดีแล้วสุขภาพดีกว่านักเรียนที่ไม่สวดมนต์ นั่นเป็นขนาดแบบของคริสต์เนี่ย
อืม อ๋อ
ของพุทธเราไม่แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ว่า เป็นป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆส่วนประการที่3ที่สำคัญมากก็คือ เป็นบทภาวนาบทสวดมนต์ต้องหมดพุทธศาสนาเป็นกรรมฐานหมด
อืม
ทั้งสมถะคือใจสงบปราบกิเลสอย่างกลางทั้งวิปัสสนา เพื่อใจรู้แจ้งเห็นจริงบางคน สวดวิปัสสนาสวดยังไงก็สวดแต่ถ้าสวดสมถะเนี่ยสวดนะโมสวดออิติปิโสเนี่ยใจสงบได้แต่ถ้าสวดวิปัสสนาเนี่ยอย่างของเจ้าคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์นี่ท่านเอาอย่างนี้เลยนะมันก็แปลเป็นไทยๆพิจารณาง่ายๆบอกเปล่าไม่มีใครเกิดไม่มีใครตาย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้ามันเกิดขึ้นขันธ์ห้ามันทำลายไปต่างหากมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวใจตนขันธ์ห้าต่างหาก ช่างมันเถิดปล่อยมันมันจะไปมันจะตายแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากอ่ะมันเป็นธาตุสี่หรือนามรูปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสวดไปพิจารณาไปใจจะเข้าถึงธรรมะปล่อยวางลงไปได้อย่างนี้เป็นต้นนะจึงสรุปว่าการสวดมนต์เนี่ยนะโดยสรุปแล้วมีประโยชน์3อย่าง1จำคำสอน2ป้องกันเหตุเพศภัย3เป็นบทกรรมฐาน
อืม อืม คุณอาทิตย์เองได้มีโอกาสเข้ามาฝึกอบรมกรรมฐานที่นี่ได้อย่างไรครับ
ก็จากการ บอกกล่าวของ ญาติที่บ้านนะครับว่าที่นี่มีการอบรมกรรมฐานเรามีความสนใจอยู่แล้วก็เลย มาฝึกกรรมฐานกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับ
อืมครับเนื้อหารูปแบบการอบรมเนี่ยมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็ เนื้อหาที่ได้รับจากการอบรมจากท่านอาจารย์เนี่ยนะครับก็ทำให้เราได้รู้ถึงวัฒนธรรมของไทยๆวิธีการกราบ การไหว้นะครับ การนั่งสมาธิการเดินจงกรมแล้วก็การยืนสมาธินะครับนอกจากนั้นยังได้รู้ถึงความหมาย
ครับ อืม
ในบทสวดที่สำคัญซึ่งจะเป็นหนทางที่จะทำให้ผมเนี่ยนำไปปฏิบัติเองได้เมื่ออยู่ที่บ้าน นะครับหลังจากการอบรมแล้วเนี่ยผมได้รับประโยชน์จากการ
อืม
ฝึกอบรมนี้มากมายเหลือเกินนะครับผมจากการที่เคยเป็นคนที่มีอารมณ์
ครับ
ค่อนข้างจะร้อนก็เป็นคนที่มีความสงบเยือกเย็น
อืม
นะครับ ไม่มีความเครียดนะครับมีความสงบอยู่ในใจมีสติ อยู่มากกว่าสมัยก่อนนี้มากและโดยเฉพาะยิ่งได้สวดมนต์
อืม
อย่างที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำว่ากลับไปแล้วเนี่ยให้ไปปฏิบัติที่บ้านด้วยเนี่ยผมก็ปฏิบัติประจำ
อืม
ก็การสวดมนต์อย่างที่ท่านอาจารย์บอกประโยชน์ทั้ง3ประการเนี่ยผมได้รับอย่างมากมายเหลือเกินสวดทุกวันเท่ากับได้รับการอบเราสวดโดนเปล่งเสียงออกไปนะครับ
ครับ
พร้อมทั้งคำแปลเนี่ยเท่ากับเราอบรมตัวเราเองตลอดเวลา นะครับเพราะว่าทุกอย่างนี่มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับเราเคยมีความสงบอยู่ถ้าเราไม่ปฏิบัติประจำเนี่ยความสงบนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไปก็ได้เพราะฉะนั้นจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ยเราต้องปฏิบัติของเราเองที่บ้านเป็นประจำถึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ครับ
อืม
ครับ
ในการอบรมพออบรมเสร็จคุณอาทิตย์ก็ไปปฏิบัติเองที่บ้านมีโอกาสได้มาทบทวนเรียนรู้กับท่านเจ้าคุณอาจารย์ด้วยไหมครับ
ครับ ครับผมก็อย่างที่อาจารย์ตะกี้ได้บอกนะครับผมก็เนื่องจากได้รับประโยชน์จากการอบรมนี้แล้วเนี่ยผมก็ระลึกถึง
อ๋อ
บุญคุณนะครับก็ได้มาเวียนได้แวะมาช่วยท่านอาจารย์แล้วก็มาปฏิบัติทบทวนอยู่เสมอครับขณะที่อาจารย์อบรมผมก็ได้ฟังได้อบรมไปในตัวอยู่เสมอ
ครับ
ผมก็ได้เท่ากับมีการอบรมตัวเองอยู่เสมอครับประโยชน์ที่ได้รับก็มากมายเหลือเกิน
อืม
ครับถึงอยากจะ
อืมแล้วได้ไปอบรมขั้นสูงด้วยใช่ไหมครับ
ครับได้ไปอบรมขั้นสูงที่วัดนารายโยด้วยครับ
อ๋อทำไมถึงมีหลักสูตรขั้นต้นและชั้นสูงครับอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้เพราะว่าหลักสูตรพุทธศาสนานะถ้าไม่มีชั้นสูงแล้ว เขาก็หาว่าหลักสูตรนี้มันต่ำ
อืม
เหมือนกับว่าเราเรียนแค่ชั้นปริญญาตรีไม่เปิดปริญญาเอกนี่ถือว่าต่ำ
อืม
นะเราจำเป็นต้องให้มันครบคอร์สคำสอนพุทธเจ้าถึงขั้นปัญญาให้ได้เพราะคำสอนพุทธเจ้าไม่ใช่มีแค่ขั้นสมาธิ หลักสูตรชั้นต้นเป็นขั้นสมาธิ
อืม
ก็มีวิปัสสนาคือขั้นปัญญาอยู่บ้างแต่ไม่มากแต่หลักสูตรชั้นสูงนี่10 วันนี่เต็มเลยหลักสูตร10 วันนี้อาตมาเปิดเป็นองค์แรกในประเทศไทย
จะมีการฝึกกรรมฐานอย่างง่ายสั้นๆพอจะมีเวลาสำหรับคุณผู้ชมแล้วก็ ผมที่มานั่งสนทนาอยู่ด้วยได้ไหมครับ
ได้ขอเจริญพร การฝึกกรรมฐานในทุกวัดสอนกันทั้งสิ้นแหละแต่อาจจะมีวิธีแตกต่างกันบ้างแบบอาหารประจำภาคกันใช่ไหม
ครับ
หรือเพลงของประจำถิ่นเนี่ยนะเหมือนกันบ้างไม่เหมือนบ้างแต่จุดมุ่งหมายอันเดียวกัน รสอันเดียวกัน
ครับ
นะ เหมือนมหาสมุทรนะจะมียังไงก็ตามมีรสอันเดียวคือเค็ม คำสอนพุทธเจ้าจะมีมากยังไงมีรสอันเดียวคือสิ้นทุกข์วิมุตติ กรรมฐานจะมีกี่ระบบก็ตามแต่นำไปสู่ ความสิ้นทุกข์ นำไปสู่ความสิ้นทุกข์ให้ทุกข์มันลดน้อยลงเมื่อทุกข์ลดน้อยลงสุขจะต้องเพิ่มขึ้น
ครับ
นี่เป็นอย่างนั้นนี่การทำกรรมฐานนี้ต้องมีศีลเป็นพื้นฐานต้องมีศีลอย่างน้อยศีลห้านะแล้วจะขึ้นสู่สมาธิ ขึ้นสู่สมาธิจะขึ้นสู่ปัญญาต้องครบวงจรเป็น integration ต้องครบวงจรของมันจะเดินไปตามนั้นแต่ว่าต้องค่อยเอาค่อยไป step by step ไม่ใช่วันเดียวหมดทุกอย่างไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นในขั้นแรกนี่ก็เริ่มต้นด้วยบอกว่า เราเตรียมตัวหลายอย่างนะ ต้องมีหนังสือเล่มเล็กๆนะ แจกทุกคนละให้เขาได้อ่านและพร้อมกับคำอธิบายคือให้มีศีลก่อนให้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนแล้วก็แผ่เมตตา พิจารณาถึงความตายพิจารณาความไม่สะอาดร่างกาย แล้วก็ พอนั่งข้าวก็ตั้งจิตอธิษฐานเจริญภาวนาใครจะอธิษฐานยังไงก็ได้แล้วแต่นะแต่อย่างน้อยก็นึกถึงคุณพระรัตนตรัยพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้นะแล้วก็วางมือลงนั่งพับเพียบก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ทีนี้นั่งเก้าอี้ก็ได้
นั่งเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้
ฮะมันไม่จำเป็นมันฝึกใจไม่ได้ฝึกกายนี่
ครับ
นะนั่งพับเพียบก็ได้นั่งขัดสมาธิ แบบสมาธิเพชรแบบสมาธิราบก็ได้
อืม
แบบสมาธิสองชั้นก็ได้แบบสมาธิเพชรก็ได้ถนัดอย่างไหนเอาไปเลยนะเรามีที่นั่งให้แล้วก็นั่งเอากำหนดเอาลมหายใจเราจะเจริญอานาปานสติซึ่งเป็นพระสูตรหลัก แม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังเจริญอานาปานสติเพราะพระพุทธเจ้าสรรเสริญอานาปานสติว่า เป็นอริยวิหารธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าเป็นตถาคตวิหารธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของพระตถาคตเจ้าเป็นพรหมวิหารธรรมะเป็นเครื่องอยู่อย่างประเสริฐเพราะนั้นสำนักกรรมฐานส่วนใหญ่จะเจริญอานาปานสติ
อืม
เพราะมันไม่ต้องซื้อหาที่ไหนทุกคนมีลมหายใจ
กำหนดลมหายใจเข้าออก
ลมหายใจเข้าออกเนี่ยหายใจเข้าออกมันมีวิธีหลายแบบนะแบบง่ายๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโธถ้าใครจะทำอย่างนี้ดีก็ได้หรือถ้าอย่างนี้ไม่ดีใช้วิธีนับ อย่างในหลวงเนี่ยบอกพระองค์ชอบนับบอกนับ1 2จะดีแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดนับแบบไหนวิธีนับไปเช่นว่าหายใจเข้า1หายใจออก2เอาเข้าไปหายใจเข้า1หายใจออก1หายใจเข้า2หายใจออก2หายใจเข้า3หายใจออก3หายใจเข้า4ออก4หายใจ5ออก5แล้วต่อไปถอยกลับ5 5 4 4 3 3 2 2 1 1ต่อไป1 1 6 6ถอยกลับ1 1 7 7ถอยกลับ1 1 8 8ถอยกลับ1 1 9 9ถอยกลับ1 1 10ถอยกลับนี่ใช้เวลาประมาณ5นาทีจิตเริ่มสงบแล้วก็มาจับลมหายใจอย่างเดียวก็ได้ได้จับพุทโธด้วยก็ได้พุทโธนั้นเป็นเพียงแนวนำตอนนั้นพอสูงขึ้นทิ้งก็ได้หรือจะเอาไว้ก็ได้เหมือนกับเราขึ้นบันได
อืม
ครั้งแรกเราไม่ชำนาญก็ก่อราวบันไดก่อนพุทโธเมื่อราวบันไดแต่พอเราชำนาญแล้วไม่ต้องก่อก็ได้
อืม คุณอาทิตย์ใช้โอกาสในการกรรมฐานช่วงไหนของการดำเนินชีวิตบ้างครับ
ถ้าเผื่อพูดถึงในการสวดมนต์เป็นกรรมฐานด้วยเนี่ยนะครับผมก็จะปฏิบัติเช้าและเย็น
ครับ อืม
และระหว่างวันเนี่ยผมก็จะพยายามมีสติอยู่เสมอ
อืมอืมครับครับ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อการกรรมฐานหรือการนั่งสมาธิต่างๆเนี่ยมันมีบางครั้งบางตอนเกิดรู้สึกเมื่อยรู้สึก ปวดรู้สึก ล้าอย่างเงี้ยครับเรามีเทคนิควิธีการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้บ้างไหมครับ
คือ ผมใช้การบริหารนอกจากบริหารจิตแล้วผมบริหารกายด้วยนะครับบริหารกายด้วยคู่กันไปนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่เคยเจอปัญหาถึงการปวดอะไร
อืม
มากๆอะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ค่อยเจอปัญหาอย่างนี้
ครับ ในช่วงแรกก็ไม่มีปัญหานี้
ในช่วงแรกๆเลยก็อาจจะมีบ้างฮะแต่ตอนนั้นไปโทษเรื่องกรรมเก่าตอนนั้นนะครับ
อืม อ๋อครับ
ไปโทษเรื่องกรรมเก่าว่าเช่นตอนใหม่ๆนี่จะรู้สึกปวดหลังนะครับไปโทษเป็นนึกถึงเอ๊ะแต่ก่อนเราคงเคยไปทำร้ายหมาเราสมัยก่อนนี้นะฮะ
<laughs>
แล้วตอนหลังก็ คิดว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ทำร่างกายของเราให้เหมาะสมก็ไปใช้วิธีการบริหารร่างกายก็ไม่มีปัญหานี้
อาจารย์ประกรณ์ครับอาจารย์เห็นอย่างไรครับว่าการฝึกอบรมกรรมฐานของพระอาจารย์เนี่ยจะมีจุดอะไรที่เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จแล้วก็คนเข้ามารับการอบรมเป็นจำนวนมากครับอาจารย์
ก็อาจจะต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะครับคือนอกจากลักษณะหลักสูตรภายในวันเดียวกันแล้วเนี่ยถ้า
ครับครับ ครับ
ผมหมายถึงหลักสูตรชั้นต้นนะครับ ถ้าดูโดยตลอดทั้งหลักสูตรเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีการ รับตัว ผู้ ปฏิบัติเข้ามานะ อย่างถ้าดูหัวข้อของการบรรยายวันแรกๆจะเป็นเรื่องการตัดความกังวล เพราะ
ครับ
ผู้ที่เข้ามาแรกๆยังกังวลอยู่
อืม
และเมื่อดำเนินต่อไปก็จะ มีหัวข้อบรรยายเกี่ยวกับ การแก้ปัญหาที่เผชิญ เช่นการจัดการกับนิวรณ์ เช่นความฟุ้งซ่าน
อืม
และในที่สุดเมื่อขึ้นวิปัสสนาซึ่งเป็นวันท้ายๆแล้วเนี่ยก็จะมีการคล้ายๆส่งตัวกลับเข้าสังคม ก็จะสอนเกี่ยวกับ วิธีระงับความโกรธนะ การคลายความเครียด ตัวหลักสูตรเองเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งของความสำเร็จ
ครับ
และแน่นอนปัจจัยอีกประการหนึ่งก็คือตัวพระเดชพระคุณเองนะ ซึ่งเท่าที่คุณประพจน์สัมภาษณ์มาก็จะเห็นคุณลักษณะ เด่นหลายด้านของท่านนะครับว่าท่านนี่
ครับ
เป็นความผสมผสานที่ลงตัวของ
อืม
ความเป็นสมัยเก่านะคือธรรมยุทธ์และ
อืม
ความเป็นสมัยใหม่
อืม
นะก็เหมือนเป็นเสมือนสะพานเชื่อมโยงระหว่างอดีตและปัจจุบันนะ
ครับ
และก็วัดปฏิบัติที่งดงามของท่านเนี่ยก็สร้างศรัทธาในผู้ที่เข้ามาร่วมปฏิบัติได้เป็นอย่างมาก
อาตมานี่มันไม่ใช่มีแต่วิธีสอนเนี่ยมีทำหนังสือประกอบเยอะ
โอ
อาต้มาได้เขียนหนังสือทางพุทธศาสนาทางภาคภาษาไทยภาคภาษาอังกฤษออกมาแล้วขณะนี้74เรื่อง
อืม
เฉพาะเป็นบทกรรมฐานอย่างเดียวทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย10 กว่าเรื่อง
ครับ
แล้วก็มีวิดีโอมีเทปมี แผ่นอะไรต่างๆมีหมดทุกอย่างที่เขามีกันนะ
โอ้ อาจารย์ศรินทิพย์ผมนึกว่าการสอนการเรียนกรรมฐานของพระอาจารย์เนี่ยจะเป็นแบบอนุรักษ์นิยม แต่ปรากฏว่าพระอาจารย์ได้ผสมผสานอย่างกลมกลืนกับเทคโนโลยีสมัยใหม่
เรามี
ทำให้การเรียนรู้นี่ไม่เป็นอุปสรรคเลยอย่างนั้นเลยไหมครับคุณอาทิตย์ อืมมีเทปมีวิดีโอมี
ฮะ
VCD เรียบร้อย
และต้องปรับปรุงหลักสูตรด้วย
อ๋อ
หลักสูตรแต่ก่อนจะว่าไม่ปรับปรุงเมื่อ3 ปีที่แล้วต้องปรับปรุงหลักสูตรเพราะว่าฝึกที่พุทธสมาคมเขามีการสำรวจข้อมูลพวกนักวิชาการนะจบปริญญาโท
ครับ
มีข้อหนึ่งสำรวจออกมาว่าผู้ที่มาฝึกนะ ต้องการประโยชน์อะไรมากที่สุด ในประโยชน์3อย่างหนึ่งประโยชน์ชาตินี้2ประโยชน์ชาติหน้า3ประโยชน์อย่างยิ่งคือ พระนิพพาน
ครับ
ปรากฏว่าจากผู้ตอบสำรวจประมาณ80 คนเนี่ยนะ ต้องการประโยชน์ชาตินี้มากที่สุดถึง 74% ต้องการประโยชน์ชาติหน้าแค่ 4% ต้องการประโยชน์อย่างยิ่งคือนิพพาน 6% อาตมาต้องปรับปรุงหลักสูตรแล้ว
ครับ อื ม อื ม ครับ
เพราะว่าคนนี้ต้องการเอาไปใช้ปัจจุบัน แล้วก็มีการถามอีกตลอด14หัวข้อในการบรรยายทั้งหมดชอบบทไหนมากที่สุดก็มาเรียงให้ดูนะ
อืม
ก็มันมีบทสุดท้ายวันสุดท้ายมีอุบายระงับความโกรธ
อืม
และบทนี้กลับมีผู้สนใจมากที่สุดถึง70 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
อาตมาคิดว่าโอ้ต้องปรับปรุงหลักสูตรแล้วหลักสูตรเราก็ จัดไว้ดีที่สุดแล้วเพราะอาตมานี่มัน เป็นนักศึกษาต่างประเทศมาเรียนต่างประเทศมาไม่ใช่นักศึกษาในยุคปัจจุบัน
ครับ
นะถึงจบปริญญา9ก็จริงแต่ว่าเราเดินทางมาต่างประเทศ25ประเทศแล้วในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เราต้องดูว่าอะไรเป็นอะไรก็ต้องปรับปรุง เอ๊ะจะถอดอะไรออกวะถอดมรณสติคือความตายออก เพราะว่ามรณสตินี่เราสวดอยู่แล้วในบทสวดมนต์
อืม ครับ
เลยใส่คลายเครียดลงไป
คลายเครียด
คลายเครียด
อืม
เพราะฉะนั้นบทคลายเครียดนี่แล้วคลายจริงๆเลยพวกเราเอาไปอ่านก็คลายอ่ะถ้าใครอ่านแล้วไม่คลายก็แสดงว่าคนนั้นอ่านไม่เข้าใจ
ครับ
นะเหมือนกับว่าใครกินเกลือแล้วไม่เค็มแสดงคนนั้นผิดปกติ
<laughs> อ่า อาจารย์มังกรเห็นการสอนของพระอาจารย์ท่านอาจารย์มีการปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับผู้เรียนผมดูฟังดูแล้วมันคล้ายๆกับพรบการศึกษาแห่งชาติที่ยึดเอาผู้เรียนเป็นศูนย์กลางหรือเปล่าฮะอาจารย์
ตัวการปฏิบัติกรรมฐานเองแล้วนี่ ในตัวมันเองนี่ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ผู้เรียนจะต้องประสบกับ
ใช่ <laughs> ผู้เรียนต้องทำเอง
อื ม
ใช่
อืม
ไม่ใช่อาจารย์กินอาหารแทนลูกศิษย์ไม่ใช่
<laughs> อ่า
ซึ่งระหว่างที่ปฏิบัตินี่ก็จะมีการเอื้อกันนะว่าเช่นนอกจากมีสื่อการสอนต่างๆที่ท่านพระอาจารย์ผลิตไว้ให้เช่นหนังสืออย่างเงี้ยไปอ่านต่อแล้ว
ครับ ครับ
ระหว่างช่วงพักเนี่ยท่านจะเปิดโอกาสให้เราซักถามเรื่องราวต่างๆนะ
อ๋อ อืม
หรือว่าแม้แต่ ระหว่างนั่งอยู่เนี่ยท่านจะสังเกตเช่นใครมือเท้าติด ถ้ามือเท้าติดนี่ทำยังไง
อ๋อ
หรือว่าถ้าใครยังนั่งแล้วดูมีความสุขอยู่ก็ยังไม่ต้องออกก็ได้ ในขณะที่คนอื่นอาจจะ
อ๋อ
เริ่มเข้าพิธีกรรมแล้วเช่นกราบอาจารย์จะไปเพลนแล้วอะไรแบบนี้ก็ให้นั่งต่อไปก็ได้อันนี้จะเป็นแบบ ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางจริงๆนะ
เมื่ออาทิตย์ครับนอกจากเรื่องของการศึกษาที่วัดโสมนัสให้การศึกษามาเยอะแยะทีเดียวเลยผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยวนี้วัดในเมืองไทยเนี่ยเปลี่ยนบทบาทจากการให้การศึกษาเดี๋ยวนี้กลายเป็นสร้างวัตถุมงคลเรื่องของการสร้างกิเลสให้กับฆราวาสเยอะแยะเต็มไปหมดมองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือบางอย่างการสร้างวัตถุมงคลนี่นะฮะในทัศนะส่วนตัวของผมนะครับ ก็คงจะเป็นรูปแบบของพยายามที่จะดึง ความสนใจของคนให้เข้าวัดนะครับ
เป็นอุบายเหรอครับ
แต่ว่าคง ไหนนะครับ
เป็นอุบายเหรอครับ
คงเป็นอุบายอย่างนึงแต่ว่าคงจะต้องไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ
อืม
คงจะต้องให้เข้าสอนให้เข้าใจถึงหัวใจของพระศาสนา
อืม
ด้วยไม่งั้นแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น ทำให้คนงมงาย
อาจารย์ปกรณ์มองไงครับเรื่องของบทบาทวัดที่เปลี่ยนไปบทบาทวัดพึงทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนธรรมเรื่องของการให้การศึกษากับสาธุชนทั่วไปรวมทั้งพระภิกษุสามเณรด้วยนะครับ
ก็ในส่วนหนึ่งก็เป็นความจริงว่าบางทีวัดก็พาคนออกไปหาวัตถุนิยมเองอะ
ครับ
แต่ในอีกส่วนหนึ่งก็มีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่หลายรูปนะครับ
ครับ
มันเลยที่จริงอาจจะเป็นคำถามของเราก็ได้ว่า
อืม
คืออย่างที่ผมมาทำวิจัยเนี่ยก็ได้ประจักษ์ว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยภารกิจแน่นเอียดเลยอะนะท่านก็ทำงานเพื่อพระศาสนาอย่างเต็มที่อะ
อืม ครับ
แต่ว่าเราในฐานะคนนอกเนี่ยเราจะเข้ามาเชื่อมโยงได้อย่างไรนะอย่างกพ.นี่ก็ให้ข้าราชการมาอบรมใช่ไหมครับแต่ถ้าโรงเรียนหรือส่วนอื่นนี่จะเข้ามาเชื่อมโยงได้อย่างไรนะอันนี้น่าจะเป็นคำถาม
อืม ครับ
ในส่วนของสังคมมากกว่านะครับ
อืมครับคุณอาทิตย์ครับมีคำแนะนำกับคุณผู้ชมไหมครับเรื่องของการปฏิบัติตัวในฐานะชาวพุทธที่คุณอาทิตย์เองได้มีโอกาสเข้ามาแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมด้วยครับ
ครับผมอยากจะแสดงความเห็นว่าการที่เป็นชาวพุทธเนี่ยนะครับเราคงต้อง เรียกว่ายึดถือธรรมเป็นสรณะนะครับ
อืม
ที่คำกล่าวที่ว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนั้นผมประจักษ์แก่ใจว่าเป็นความจริงอย่างยิ่งแต่ไม่ใช่เป็นการรักษาแบบลักษณะคุ้มครอง
ครับ
ให้พ้นจากพยันตรายอุบัติเหตุทั้งหลายนะครับการรักษาในความหมายของผมหมายถึงว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้นย่อมมีใจเป็นสุขย่อมมีใจสงบสิ่งเหล่านี้ก็คือรักษาแล้วหรือรักษาใจของเราไม่ให้
อืม
วุ่นวายไม่ให้มีกิเลสตัณหาเข้ามา นอกจากนั้นผมคิดว่าด้วยอานุภาพของพระธรรมเนี่ยนะฮะผมว่าคงยังมีปริตอยู่ด้วยที่จะช่วยคุ้มครองเราไม่ให้ตกไปสู่ที่อบายที่ชั่วนะครับ
ครับ
ผมว่าถ้าทำรักษาเราในลักษณะเช่นนี้ผมว่ามันยิ่งกว่ารักษาในลักษณะอื่นๆซะมากมายทีเดียวครับผมเชื่อของผมอย่างนี้ครับและผมก็ประจักษ์ด้วยตัวผมเองแล้ว
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ศรินทิพย์ล่ะครับวันนี้ได้มาฟัง การแนะนำแล้วก็ท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้กรุณาแนะนำหลายเรื่องได้ความรู้อะไรบ้างครับอาจารย์วันนี้
ค่ะ ก็อย่างที่บอกคุณประพจน์ตอนต้นนะคะว่าที่ โครงการอบรมกรรมฐานที่วัดโสมนัส เป็นโครงการเผยแผ่ศาสนธรรมที่โดดเด่นและเป็นโครงการพิเศษ
อืม
พิเศษเพราะว่าอยู่กลางกรุงเทพ นะคะแล้วก็อย่างที่พระเดชพระคุณท่านบอกว่า ถ้าคนกรุงเทพไม่มีโอกาสก็เหมือนเป็นคนกำพร้านะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ
อืม อืม
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆนะคะ
ครับ ครับ จะเรียกว่าเป็นการสอนอบรมกรรมฐานที่ร่วมสมัยได้ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
<laughs> แต่งั้น